ด่างอุดร
ด่างอุดร
อุ้ยเสือป้อ
อุ้ยเสี่ยวอุ้ยเสี่ยวป้อไอ้ที่ตีไอ้ขาวเสื้อไทยเออ
ตัวดัง อสุปัญญา อ่าสุปัญญาฟาร์มเนี่ยก็คืออยู่ในทีมเดียวกันกับเซโย
เออ อืม อืม สวัสดีครับเสี่ยกฎครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับวันนี้ผมลือครับสอ luethai ครับวันนี้ background ก็อาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับหลายคนก็เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะถ้วยรางวัลเต็มเลย นะครับอันนี้เราอยู่ใน อี พี พิเศษนะครับกับเสี่ยกฎเสนยานุภาพวันนี้เราอยู่ถ่ายทำกันที่ซุ้มเจริญรอยฟาร์ม นะครับของเสี่ยโยเจริญรอยนะครับแล้วก็พอดีมีแผนจะ อ่า มาสัมภาษณ์พูดคุยนะครับแต่พอดีแกติดธุระอยู่ก็เลยวันนี้ก็ไฮไลท์กับเสี่ยกฎก่อนนะครับก็ แสนยานุภาพกับเจริญรอยเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าทำไม มีความสนิทชิดเชื้อกัน เสี่ยกฎกับเสี่ยโยสนิทกันเหรอ
สนิทกันครับก็ ใกล้กัน
อ๋อสกลกับหนองคายอ่ะมันก็ไม่ใกล้นะเว้ย
ใกล้ใกล้ ใกล้กัน อยู่กรุงเทพอยู่ใกล้กัน
อ๋ออยู่กรุงเทพอยู่ใกล้กัน
ใช่ครับ
อืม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  แล้วก็ชอบไก่ด้วยกัน
ชอบไก่ด้วยกัน ก็อยู่กรุงเทพนี่อยู่ ห่างจากร้านผมก็ขับรถมันห้านาที
อ๋อเหรอเอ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 อ
กับเซโย ก็ ไปมาหาสู่กันก็ จุดเริ่มต้นก็สายย่อ
สายย่อไก่เชิงอ่ะ
ไก่เชิง
อ่าที่ว่าแข่งดีๆนะอ่าคุณซื้อเขาไปใช่ไหม
<coughs> ในอดีต ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มาจนทุกวันนี้ก็เสี่ยกฎก็ส่งไก่มาให้เสี่ยโยเลี้ยง
ใช่
เสี่ยโยตีเสร็จเบื่อไม่ไม่ได้ตีต่อก็ไปให้เสี่ยกฎเพาะ
กฎเหล็กก็จุดกำเนิดก็ สารตั้งต้นก็จากที่นี่
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
อ๋อกดเหล็กกดเหล็กอื
อืมกฎเหล็กไอ้ตัวนี้ก็
ม
พ่อมันก็เป็น ไก่เซโยไอ้สร้อยทองแม่มันก็ไก่เซโยตัวเมียก็ให้เป็นของขวัญวันช่วงแต่งงาน
อ่าอ๋อนี่คือแหล่งกำเนิด
แหล่งกำเนิด
อ่าเพาะไก่แต่เดี๋ยวหลายคนไม่ต้องห่วงมี อี พี กับเสี่ยโยแน่นอนกับพี่แดงนะครับแต่ตอนนี้ผมอยู่กันเงาๆผมก็เลยจะคุยกันก่อน
ครับ
นะครับ มาทีนี้ก็ด้วยเหตุที่หลายคนน่าจะรู้ละนะผมกับเสี่ยกฎเนี่ยพอดีคุยกันผมอยากทำไก่เยีย
ครับ
เนาะไอ้เรื่องไก่เยียเนี่ย นะครับแล้วเสี่ยกฎบอกพอดีมีตัวนึงนะผมเมื่อกี้พอไปสืบสอบกับคนเลี้ยงมันชื่อไอ้ก้องฮะ
ก้องสยาม
ก้องสยามอ่าทีแรกก็จะตั้งเยียสกลก็เลยว่าอ๋อมันมีชื่ออยู่แล้วเว้ย
มันมีชื่ออยู่แล้วก้องสยาม
อ่าก้องสยามนะครับมันเป็นเทือกเท่าเขาเหล่ากออะไรตัวนี้
มันเป็นลูกไอ้ป้ายแดง ป้ายแดงก็มาจากที่นี่อีก
อืม
อืม
ป้ายแดงของเสี่ยโยอ่ะ
ใช่ใช่ป้ายแดงบวกเยียดับเบิลแจ็คเทามีดบิน
อืม เยียเดอะมันแจ็คทำมิดบินแม่นี่คือเยียเดอะมันแจ็คบวกทำมิดบิน
ใช่ ใช่ครับ
อ่าพ่อนี่เป็นป้ายแดง
พ่อเป็นป้ายแดง
ออกมาเป็นไอ้ก้องนี่
ไอ้ก้องสยามเนี่ย
ไอ้ก้องสยามนี่อืมลูกเพาะเสี่ยกฎ
ใช่
อ่าป้ายแดงนี่แต่เอาไปจาก
จากเซโย
เสี่ยโยอืม
ตอนนี้ก็ คว้าเงินแสนมา
อ่า
อ่าชนะเงินแสนมา
เขาว่าขนเดียวห้าเที่ยวเลยเหรอ
คนเดียวห้าเที่ยว
อืมแต่มันใหญ่เนาะ
พอมาคนที่สองมันใหญ่เกิน
อืม
เพราะจริงๆที่นี่ก็คือ ชนตลอดแหละ
เมื่อกี้เดินไปดูอ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพให้เมื่อกี้เดินไปดูนะก็กลอยใหญ่อย่างนั้นนะที่เนี่ย
ใช่
แต่ก่อนนะผม
มีทุกรอยต้องบอกมีทุกรอยที่เนี่ยเล่น
เนี่ย อัน อันนี้ขอเมาส์เมาส์นิดนึง ก็เมื่อก่อนเจริญรอยก็เราก็นึกว่าแบบ จะแบบ อ่าอลังการนะอ่าแต่นี่ก็แบบคือซุ้มตีอ่ะทุกคนเข้าใจซุ้มที่อยู่มายี่สิบสามสิบปีแล้วป่ะ
อ่า
อ่าแบบนานๆน่ะแบบคือเขาไม่ได้เสร็จอ่ะดูอย่างข้างหลัง ถ้วยรางวัล
บางส่วน
เครื่องกันเออบางส่วนนะฮะแล้วก็
วันนี้ได้เพิ่มมาอีกใบหนึ่ง
ไอ้ผมก็นึกว่าเป็นแบบโกดังแล้วก็เลี้ยงไก่แบบเป็นร้อยมีแบบไม่อย่างนี้ใช่ไหม แต่ไม่ใช่เว้ยเลี้ยงแค่ยี่สิบสามสิบตัว
ใช่
แต่ออกชนประจำ
ทุกเสาร์อาทิตย์
อืม วันนี้ก็ไปแข่งขันมา
ไปแข่งขันมา
มีก็มีแพ้มีชนะมีปะปนกันนะครับแล้วก็มีติดประจำเรื่อยๆอ่าทีนี้ก้องสยามเนี่ย
ติดจำเรื่อย
เสี่ยกฎเห็นเองไหมตัวเนี้ย
ก้องสยาม ไก่ตัวนี้ไม่ได้เคยอะไรเลย
อืม
ไม่เคยเลี้ยงชนอะไรคือเตะเช็คแววดูแม่น ส่งมาเลย
อืม ไก่แม่น
อ่ะ
อ่าแม่นก่อน
พื้นฐานก่อนว่าอ่ะตีโดนแหละ
อืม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 
ตีโดนก็ส่งมาให้พี่แดงปั้นเพราะว่า พี่แดงบอกว่าเอาไก่หนุ่มๆให้เลี้ยงหน่อยเอาจับจากฝูงอะไรก็ได้มามาเลยเราก็ดูเช็คว่าอ่ะมันแม่น
อ่าอ่า
ก็ส่งมาแค่นั้นแหละ
อ่า
แล้วพี่แดงก็มาปั้นต่อ
อ๋อก็ไปแข่งขันจน เดิมพันสูงสุดก็ชนะเงินแสนนะชนเงินแสน
ก็ชนเงินแสน
อ่านะครับก็ทีแรกมันไม่ใช่เยียไม่ใช่เหรอเห็นบอกอ่ะ
ไม่ใช่เหยียบมันออกสร้อยแบบ กึ่งกึ่ง
แดงๆฮะ
อ่าแดงๆหน่อยนึง
อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่านได้เห็นตัวเพราะไก่อยู่สกลตอนนี้เราอยู่หนองคายนะผมบอกก่อนนะครับก็อันนี้คุยกันก่อน
ใช่ครับ
เนาะ ก็ เป็นโปรเจกต์ ชุดนี้มันไม่มีค่าตัวนะผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ครับ
ที่มาเอากับเสี่ยกฎไปเนี่ยนะครับเสี่ยกฎบอกว่าผมยังไม่ได้ทำเอาไปทำก่อนเพราะผมโทรมาหาเสี่ยกฎว่าเฮ้ยเสี่ยกฎผมอยากทำไก่เยียว่ะ
อืม
เออ คืออยากลองแค่นั้นแหละไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรนะแต่ว่าเรามีแม่พันธุ์เยียอยู่แล้วเราเลี้ยงไก่หนุ่มมาเป็นเยียมันสวยดีทีนี้พ่อพันธุ์ไก่เยียไม่มีไงเออเอาสายไหนดีว่าปรึกษาปรึกษาเออจังหวะมาโอ้ยผมมีพอดีเออถ้ามีพอดีก็เดี๋ยวผมขึ้นมาแล้วก็ มาดูที่เลี้ยงของอ่า
เจริญรอยฟาร์ม
อ่าเจริญรอยด้วยว่า เขาเป็นยังไงเขาเลี้ยงยังไงก็พอดีว่าเฮ้ยคนเลี้ยงเขาเนี่ยชื่อพี่แดงนะเลี้ยงมาตั้งแต่สมัยเนี่ยนะไอ้ถั่วงอกอ่ะ
พี่แดงเลี้ยงตั้งแต่ ด่างอุดร
ด่างอุดร
อุ้ยเสือป้อ
อุ้ยเสี่ยวอุ้ยเสี่ยวป้อไอ้ที่ตีไอ้ขาว
ตัวดัง อสุปัญญา
ไทยเออ
อ่าสุปัญญาฟาร์มเนี่ยก็คืออยู่ในทีมเดียวกันกับเซโย
เออ อืม อืม
ก่อนจะมาเป็นเจริญรอยก็ เสี่ยโยชนในนามสุปัญญาด้วย
เอาสุกัญญาสมัยก่อน
อ่า
อ่าสิบปี
ไอ้
up up ละเทิดไทยอ่ะเออ
ด่างอุดร ด่างอุดรนี่เงี้ย
เออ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  ด่างอุดรเออเออที่เทิดไทยเนาะสมัยก่อนเนาะ
เทิดไทย
อืม แล้วก็ มันก็มีแผนว่าเออผมก็เลยขึ้นมานะครับว่าได้หนึ่งได้หลายงานด้วยแหละได้มาทำคลิปด้วยแล้วก็ได้มาคุยกับเสี่ยกฎด้วยนะครับ ทีนี้ก็อย่างที่เราคุยคุยกัน มันไม่ได้มีแค่ไอ้ก้องสยามตัวเดียวที่อยู่ที่นี่
ใช่
อ่าที่เป็นไก่เสี่ยกฎเพาะขึ้นมาเองอ่ะมันมีไอ้ตัวไหนนะที่ว่ากำลังจะชนแพงอยู่น่ะ
ใช่ ตอนนี้มีทองหล่อ
ทองหล่อ
หล่อวัฒนาตัวเนี้ย
อ่า ที่ว่าแบบ สามแสนไม่ขายอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่
เออเออเอออันนี้ลูกตัวไหนนะ
ตัวนี้เป็นลูกอัศวินดำ
อัศวินดำ
ลูกอัศวินดำตัวเนี้ย
อัศวินดำแม่
แม่จะเป็นแม่ของทางเสี่ยแซม
เรือนไทย อย่าบอกนะเอสสองร้อยไข่ใบห้าแสนอีกอะใช่ป่ะ
แจ้ มันเกี่ยวโยงกัน
<laughs>
แจ้มันเป็น เป็นสายเสี่ยแซมแต่เจ้าของไก่อ่ะเป็นของเพื่อนผม
อ่า
อ่าเสี่ยแอดอยู่มหาสารคาม
เอาแม่มันนะนะ
ใช่ใช่ครับ
อ่า แล้วแล้ว แหมคุยทีนี้ทีไรก็เดี๋ยวจะหาว่าผมขยี้ผมก็ไม่อยากจะถามหรอกนะ
เฮ้ยแต่แต่ชุดนี้นะแต่แม่ตัวเนี้ย มันออกมาดีมากเนี่ยคือชุดนี้เลย
อืม
ที่เห็นเนี่ย
เขาว่าไม่เก่งแต่อันหน่อยตลอด
เจอแต่ไก่ป่วย
เออเจอแต่กับเออตีตีป่วยเออ
เอ่อส่วนมาก ส่วนมากคู่ต่อสู้ว่าเขาป่วย
เออเขาป่วยส่วนมากนะ
ป่วยป่วยทุกเที่ยว
เออ
แต่ป่วยมาทุกเที่ยวเลย
กี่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 เที่ยวแล้วเนี่ย
สี่เที่ยวแล้ว
สี่เที่ยวละเออ
ไม่ไม่เคยจมอันสองเพราะเขาป่วย
เอออันหน่อยตลอดเออ
อันเดียวอันเดียวเที่ยวหนึ่งอันสองเขาไม่เอาเข้า
อันเดียว เออ
แล้วก็อันกว่าอันกว่าเนี้ยอีกสาม
คือคืออย่างนี้คู่ต่อสู้เขาว่าไก่เขาป่วยไก่เขาผิดฟอร์มอ่าตีโตชนกันตัวเนี้ยท
ไก่เขาป่วยไก่ผิดฟอร์ม ใช่
ทีนี้ก็เลยว่าแต่มีคนมาให้สามแสน
ก็สามแสนไม่ไม่ขายผมเปิดไป
อ่าไม่
ล้านหนึ่ง
เหรอ
เปิดไปล้านหนึ่ง
หลายคนอยากเห็นแต่ยังให้เห็นไม่ได้นะเพราะไก่เขากำลังจะออกติดมาจำ
ใช่ครับ
นะครับไก่เร็วๆเนี้ยมันก็ดูอันนี้คือ ความพร้อมมันได้หมดละความแข็งแกร่งแต่ผมเห็นตัวไก่แล้วผมจับตัวไก่เรียบร้อยหมดแล้วนะ ตัวนี้น่าติดตามผมบอกให้ได้ได้น้ำเลี้ยงของทางเจริญรอยด้วยนะ
ครับ
ดีนะอันนี้ก็อย่างว่าแหละวาสนา
อยู่ที่วาสนา
อืม
เพราะหลายตัวมีเก่งกว่านี้เยอะแยะแต่วาสนาไม่มีก็มี
อืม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 ถ้ามันไปตีเขาง่อยอีกนี่ป่วยอีกนี่ก็แสดงว่าไอ้นี่แข้งนิวคาสเซิลละ
แสดงวาสนาเขาดี
เออ
ได้ตีแต่ไก่ป่วย
เออเล่นตีแต่ไก่ป่วยนะเออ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 นะครับก็ตัวหนึ่งมีตัวไหนอีกไหมที่อยู่นี่
ที่นี่มีตอนนี้เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
แต่ก็มีแบบมาเรื่อยๆมีไก่หนุ่ม มาให้ปั้นเล่นอีกสองตัว
มีมามาให้เขาปั้นให้
มาให้ปั้นเล่นก็
อ่า
ทีนี้ก็คือบางทีก็อยากไปมีชุดเล็กอ่ะ
อ่าอ่าเดิม
เอา
ถูกถูกชนถูกถูกหน่อย
ชุดเล็กคือ เริ่มปั้นๆก็ไปสันทนาการบ้าง
อ่าอ่า
ชุดสันทนาการ
บอลป่าบอลป่าอ่า
แต่พวกนี้ก็คือถ้า มันดีก็เหมือนก้องสยามนี่แหละ
อืม
อ่ามาที่แรกมาสันทนาการก่อนแล้วมัน
อ่า
มันดีขึ้น
อ่า
มันก็ไต่ชั้นขึ้นมาเรื่อยชุดเยาวชน
อ่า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  พวกเด็กปั้นเด็กสร้าง
ใช่ใช่ครับ
อ่า โหอย่างก้องสยามนี่มันก็ ขนหนึ่งขนห้ามันเป็นไก่สไตล์ประมาณไหน
ไก่มันเป็นไก่หยิบหน้าหงอน
อืม
ได้
แต่ไม่รู้ว่าจะมีคลิปให้ดูหรือเปล่านะต้องบอกอย่างนี้ก่อน
หงอนได้นะคะ เดี๋ยวเราต้อง ถามคนเลี้ยง
อ่าต้องถามเพราะว่าผมรู้ละ พวกสายบู๊เนี่ยเขาไม่ถ่ายคลิปกัน
ไม่ชอบถ่ายคลิปเพราะว่า
วันนี้ชนะก็ไม่ถ่ายนะ
ก็ไม่ถ่ายไม่มีใครถ่าย
เออ วันนี้ชนะนะเขาก็ไม่ถ่ายนะ
ใช่ครับ
เออไม่มีไม่มีถ่ายคลิปนะเท่าที่ดูเนี่ย
เพราะว่า
ชนะเงินแสนได้มั้งวันนี้
มันมี ชนะหกแสน
หกแสนไม่ถ่ายคลิปนะไม่มีคลิปนะไอ้ตัวเนี้ย
ไม่ ไม่ไม่ถ่ายคลิป
เออจริงเนี่ย แล้วไม่ไม่มีใครสนใจจับโทรศัพท์ถ่ายคลิปเลยผมบอกให้
ไม่มี
เออไม่มี
เพราะมันเราต้องแยกเพศนะคน อยากตีไก่
อ่า
คนชอบตีไก่
อ่า
สายตีเลยบู๊อย่างเดียว
อ่า
คือนักล่าไม่ไม่ทิ้งหลักฐาน
เออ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 
หลักฐานว่า
เออเออ
ออกล่าเป็นยังไงพวกนี้
เออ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 
อาจจะมีบ้างก็คือ คนอื่นชอบประทับใจก็เขาถ่าย
อ่า
อ่าอาจจะเป็นประมาณนั้น
อ่า อ่าอ่า เอฟ ซี ถ่าย
ใช่
อาจจะมีแต่เจ้าของซุ้มไม่ถ่ายแล้วทีมงานก็ไม่ถ่ายด้วยนะเพราะผมดูอ่ะเออ
ไม่ถ่ายก็คือเล่นสู้อย่างเดียว
เหมือนกันทีมงานผมน่ะ ชนะหกเจ็ดตัวแล้ว
นักสู้
ผมยังไม่เคยเห็นเลยไอ้คลิปไก่ทีไงไม่รู้เลย
สัญชาตญาณนักนักล่าออกล่าอย่างเดียว
เออ คือ ถ้า เอฟ ซี อยากเห็นผมต้องไปเองอ่ะ
อืม
เออแต่เขาก็บอกว่าถ้าถ่ายแล้วมันก็ตียากไปต่อไปอะไรเงี้ย
ไม่ก็อย่าง อย่างเจ้าทองหล่อเนี่ยตัวของผมเนี่ยก็มีแค่ผมคนเดียวที่ที่ถ่ายก็คือผมมาทุกเที่ยว
อ๋อ
อ่าผมก็จะเก็บไว้ดู
แล้วก้องสยามคุณไม่ได้มาดูมันเลยเหรอ
ก้องสยามช่วงนั้นมันติด ลูกลูกชายคนเล็ก อยู่กรุงเทพ
อ๋อกำลังเกิดอ่าลูกอ่อนอืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มันเป็นไก่พอ เป็นไก่ประมาณไหนอย่างก้องสยามกับไอ้ทองหล่อนี่
มันเป็น
สีมันก็คล้ายๆกันนะเนี่ย
มันก็สีมาทางเดียวกันแต่พวกนี้มัน ตีเชิงได้มาได้
อืมแต่คนเลี้ยงบอกกระซิบบอกผมว่ามันชอบไอ้พวกเข้ามาเอาคางมันไอ้ก้องสยามนะ
ใช่
อ่ามันจะบอก
คือตำแหน่งหน้าหงอนจะคมพิเศษในตัวเนี้ย
อ่า
คือตามตามสไตล์ทางพ่อมันเจ้า ป้ายแดง
อ่า
มันเป็นพม่าตีเชิง อ่าลักษณะเด่นพม่าตีเชิงลูกประชิดต้องเก่ง
อ่าฮะ อ่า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 เก็บหัวล่างเก็บหัวล่าง
อ่าลูกประชิดเก่งเก็บโคล่าง
อืมอืมอืม
พิเศษ ก็คือมันมันเป็นเหมือนได้มาแก้ทางกับไก่ยุคปัจจุบัน
อ่า ที่เดี๋ยวนี้เริ่มไปเล่นโยกล่างกันแล้วนะ
อ่า
อ่าที่แบบไกวไกวไกวอะครับ
แผลคอรอหน่อย
อ่า ไอ้เพื่อแบบก้มไปกระชากกระตุกเสื้ออะไรพวกนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือผมอย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าโปรเจกต์ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันตรงตรงไทยเราเนาะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ได้ผมไม่ได้สนใจเรื่อง อ่ายอดการแข่งขันเรื่องอะไรเท่าไหร่นะแล้วผมก็ถามเสี่ยกฎแล้วนะค่าตัวเท่าไหร่เสี่ยกฎบอกยังต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาไปพัฒนาดูก่อน
ใช่
นะเออเอาไปพัฒนาดูก่อนนะครับผมก็จะไปใส่กับลูกสาวไอ้ลูกกอก บอกลูกสาวพายุ ใช่ไหมที่ผมมีอยู่
อืม
แล้วลูกกอกก็เป็นไก่ตีได้สองทาง ตีแม่ได้เชิงได้และอย่างไอ้ก้องสยามนี่มันก็ ที่นี่เขาก็การันตีว่าแม่ได้เชิงได้เหมือนกัน เราก็อยากจะทำ two way แต่ก็ไม่รู้นะมันคือการ crossbreed อ่ะมันคือการพัฒนา
เพราะมันอย่าง อย่างตัวก้องสยามเนี่ย มันติดเยียดับเบิลแจ็คมา
อืม
มันได้เยียมาจากตัวเนี้ย
อืมอืมอืม
ไอเยียดับเบิลแจ็คเนี่ย
อืมอืม
เยียดับเบิลแจ็คก็ โปรไฟล์ก็ไม่ธรรมดา
เออเป็นยังไงไหนลองไขสิ
หกเที่ยวไม่ หกเที่ยวไม่เกินอันสอง
เหรอเหมือนกับไอ้ <laughs> ทองหล่อเนี่ยสี่เที่ยวอันไม่เกินสองกันนะเออ
อ้าว อันนี้คือ นักล่ายุคโควิดเลยอ่ะไอ
เออ
เยียดับเบิลแจ็คเนี่ย
แล้วเขาว่า
เคยมาเลี้ยงชนที่นี่
เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอีกอย่างหนึ่งเขาว่าคุณมีตัวเก่งตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอแต่วาสนาไม่ดีไม่ใช่เหรอ ไอเปรูอ่ะ
อ่า
อ่า
อย่างวาสนายังไม่ถึง
เออ มันไปอยู่ไหนเนี่ยนี่
ตอนนี้คือถ่ายขนอยู่ที่ซุ้ม
อ๋อ
เคยมามาเลี้ยงที่นี่แล้ว
เออเออเออเขาว่าวาสนาไม่ดีตัวนี้ก็เก่ง
เก่ง
อืม
ตอนนี้คือรอวาสนา
อ่ะแล้วอ่ะย้อนกลับมาเยียแต่มันแจ็คต่อ
ถ่ายเต็มมา เยียดับเบิลแจ็คก็เคยมาเลี้ยงที่นี่
ไปไก่ใคร
ไก่ผมซื้อมา
เหรอ
ซื้อมาด้วยค่าตัวสองแสน
ไอ้เยียแต่มันแจ็คนี่นะ
ใช่มันชนะเจ็ดแสนที่โคราชเจ็ดแสนเจ็ด
อ๋อ
ตอนช่วงโควิดอ่ะ
อ๋ออ๋อผมจำได้ละที่ว่าคุณซื้อไก่ตัวหนึ่งที่ว่าชนะหลายๆเที่ยวอ่ะ
อ่าใช่
อ่าแล้วช่วงนั้นโควิดก็ไม่มีใครซื้อไก่กันหรอก
ซื้อมาตีตัวนั้นคือมันเริ่มเริ่มจะขายล็อกแล้ว
อ่า
สนามเริ่มเปิดแต่ว่าต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าสนามอะไรเนี้ย
อืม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 
สนามเปิดได้บางสนามเท่านั้น ตอนนั้น
แล้ว ก็ซื้อมาสองแสน
ซื้อมาสองแสนแล้วก็ส่งมาที่นี่เลย
ชนะเจ็ดแสนนี่นะ
ใช่ส่งตรงมาที่นี่เลย
ก็ ข้างละสามแสนห้าว่างั้นเถอะอ่ะนะ
ใช่
อ่า แล้วเป็นไงมาอยู่นี่
ก็ส่งมาที่นี่หาคู่ พี่แดงส่งไปเปรียบทางโคราชบอกว่าโอ้ตัวนี้ไม่ต้องส่งมาก็ได้ครับ ผมจับบ่อยแล้ว
เหรอ อ๋อเจ้าของเก่าก็มาเขาก็รอจนเบื่อเหมือนกัน
<laughs> ไม่ ไม่คือในสนามเขาได้จับไก่ตัวนี้บ่อยแล้วรู้แล้ว
อืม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 
แล้วมันตีบ่อย
อืมอืมอืม
ที่โคราชอ่ะ
คือกับเจ้าของเดิมกี่เที่ยวนี่เราไม่รู้
ก็หกเที่ยว
หกเที่ยวไม่เกินอันสองเหมือนกัน
ไม่เกินอันสอง
อ๋ออ๋อคือหกเที่ยวไม่เกินอันสองที่เจ้าของเก่า
เจ้าของเก่า
อ่า
แล้วมาที่เราก็คือ ส่งไปแจ้งเปรียบเขาก็ไม่เอา
อ่า
เพราะตัวนี้คือถือว่าเป็นตัวตัวดัง
จนหลุด เหรอ
มันคือตัวดังในยุคนั้น
อ่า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 
ในช่วงเวลานั้นแถบนั้น
อ่าอ่าแถบนั้นแถบ
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวเลือกมันน้อย
อ่า
ต้องบอกว่าตัวเลือกมันน้อยด้วยยุคโควิดเนาะคนจะเลี้ยงไก่เนี่ย
คนวางมือไปเยอะอืม
อ่ะอย่างไอเยแต่มันแจ็คถามว่าถ้าเป็นยุคที่ไม่ใช่โควิดอ่ะ
อืม
ค่าตัวก็ไม่ใช่ราคานี้
อืมแล้วก็ได้คู่แน่นอนงั้นกลัว
อ่ะโอกาสมีคู่ก็จะเยอะขึ้น
อืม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 
แต่เป็นยุคที่ตัวเลือกมันน้อย คนเล่นก็แบบเฉพาะมืออาชีพอะ
อืมก็มาอยู่นี่ก็ไม่ได้คู่
ใช่ครับ
แล้วก็มาเพาะลูก
ใช่
แล้วก็ตุเย่หรือไง
ก็แบ่งไปให้เสียน็อต
เอาอยู่กับพระกันรงค์เหรอเนี่ย
ทำต่อ เป็นการอารมณ์
อ๋ออยู่เทือกเขาเหล่าคอมันคืออะไรพอจะรู้ไหม
ตอนนี้ มันมันติดสายเทาแสนเหลี่ยม พอรู้ว่ามันติดเทาแสนเหลี่ยม
อ่า
แน่ๆหนึ่งสาย
เทาแสนเหลี่ยม
ตัวพ่อเนี่ยเป็นติดทางสายโกเซมอ่ะ
อืมอืมน่าจะจิตพวกรีซออะไรพวกนั้นแหละถึง
อ่ะน่าน่าจะประมาณนั้น
อ่ามีส่วนมีส่วนอันนี้คาดเดานะไม่รู้นะ
อ่ะคาดเดาเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเป็นไก่ในยุคนั้นเนาะ
อ่า แต่ถ้าจะเอาให้จบก็ตัดจบที่จับดมแจ็คนั่นแหละเพราะว่ามันไม่ชัดมันคลุมเครือ
เยอรมันแจ็ค มันกลมเครือเขาก็ว่าประมาณนั้น
อ่าเขาก็ว่าประมาณนั้นมันคลุมเครือเนาะพอมันคลุมเครือเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มันก็พูดยากละแต่ว่าจนพัฒนามาจนเป็นตัวเมียตัวเมียมาใส่ป้ายแดงจนมาเป็นไอ้ไอ้ก้องสยามเนี่ย
ใช่ ใช่เพราะตัวเมียผมลูกดับเบิลแจ็คผมเหลือไม่ถึงสิบตัว
อ่ะทำไม
เอาพวกผมก็คัดแล้วคัดอีกแล้วคือเค้นแล้วมันเหลือหัวกะทิประมาณนี้
มันเป็นไก่สไตล์ประมาณไหนอันดับมันแจ็ค
เยอรมันแจ็คเป็นไก่เอาคาง
เดินทิ่มค้างนี่นะ
เดินทิ่มคางอย่างเดียวเลยเนี่ย
เออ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 
มีถอยถอยเดินทิ่มถอยเดินทิ่มอย่างเงี้ย
อืม อืม เออเออเออ
มีเตะ
อืม
แข้งหน้าก็มี
อืมอ๋อข้างหน้าก็มีตีมาได้ถ่ายได้มั้ง
มันตีมาเนี่ยแหละ
<coughs> ไก่ตีมา <coughs> อืมแข้งดีนะ
ใช่ครับ แข้งดี
อืม
คือแผลคอพิเศษ
ตอนนี้ นี่ก็คือบรรพบุรุษมันเนาะบรรพบุรุษตัวที่ผมจะเอาไปทำที่เชียงใหม่นะ
ใช่
อืมแต่ยังมีชีวิตอยู่กันอยู่กับเซนอต
ไม่แน่ใจยังยังอยู่หรือเปล่าไอเยอรมันแจ็คเนี่ย
ก็มาหลายปีแล้วนะโควิดเนี่ยสี่ห้าปีละอืม
ก็หลายปีใช่ใช่ครับ
มันก็เป็นมาประมาณนี้เนาะเหล่ากอมันนะครับก็
แต่แบบมันแบบมันจะดีแบบจะดีกว่า
แม่มันเป็นทามิบินเหรอยายมันอ่ะ
ทำบินบินด้วยใช่ครับ
อืมถึงว่ามันมีลูกมีลูกทูเวไงไอ้กล้องสยามเนี่ย
มันจะมีลูกเตะ
อืม
ลูกจุกจิกมีพวกนี้
อืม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 มีมีทูเวเดินได้ต่อได้
เพราะว่าไก่ทำทุกวันนี้ขาดแข้งหน้าเลยก็ก็ไม่ได้
ต้องติดไว้หน่อยหน่อย
วงหน้าวงนอกมันก็ต้องต้องมีอะไรให้ใช้บ้างจะอาศัยแต่กรรมการเร่งก็ไม่ไหว
อืม แต่สิ่งในอันนี้ผมพูดในมุมที่ผมจะเอาไปพัฒนาต่อนะผมมุมในตัวสีสันตอนนี้สีสันก่อน
อ่ะสีสันมันคือมันสิ่งที่เราอยากได้อยู่แล้วแต่พอมัน
อ่าสีสัน
option ที่เสริมมา
อ่าอ่าอ่า
อ่าต่างๆมันมันเสริมมาด้วย
แล้วมันโอกาสไปทำลายบีทามิดบินมันก็มีไงเพราะผมก็ติดทามิดบินอยู่ก็ที่ฟาร์มก็เยอะ
การใช้งาน ใช่ ใช่ครับ
อ่าลูกพายุลูกกอกทามิดบินหรืออาจจะ ใช้ใช้เวอร์ชั่นแบบลูกสาวพายุตัวเก่งใส่เงี้ยที่ให้ลูกเก่งๆเงี้ย
ครับ
เพื่อที่จะเก็บสายไว้อีกสายหนึ่งของสายเยียเอาไว้คอร์สไว้ลายอะไรของเราก็ตามฉบับเราแต่ไม่ได้ทำเยอะนะต้องบอกก่อน ไม่ได้ทำเยอะเพราะว่าหนึ่งการพัฒนามันคือหนึ่งลายผลิต หนึ่งลายผลิตคือแม่งหนึ่งค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ไม่รู้เลย
อ่าครับ <laughs> ใช่
ใช่ป่ะคนทำฟาร์มแม่งรู้นะ หนึ่งพ่อเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อ่ะ ไม่ใช่เฉพาะซื้อมานะ ไหนจะมันจะโตเลี้ยงให้มันโตเพาะมันอีกรอคัดอีก
แต่ผมผมก็มองมองในส่วนการพัฒนาเนาะอย่างไอตัวก้องสยามเนี่ยหนึ่งแหละมันถ่ายทอดมา
โครงสร้างแม่ง
โครงสร้างก็สวยแล้วก็
รถถังเลยอะหล่อด้วย
ป้ายแดงจ่ายลูกออกมา ดี
ตัวป้ายแดงอยู่ไหม
ป้ายแดงตายแล้วครับ
ตัวเย่ไปแล้วแต่ผมเห็นรูปผมปุ๊บผมชอบเลยอะหงอนช่อทรงดีแม่งสวยใหญ่กัน
ทรงดีสวยคือจับเป็นไก่ทรงสวย
อืม อืมอืมอืม
ถามว่ามันเหมาะกับยุคนี้ที่ว่า ช่างชนอ่ะพอช่างชนเนี่ยถ้าคุณแบบดีเนี่ยคุณ ได้เปรียบเขาไปเยอะแล้ว
อืมอืมอืมถ้าช่างชนนะมึงเถียงไม่ได้นะอ่าถ้าว่า
นึกนึกถึงนาบิวกับ
เออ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 เรือซุปเปอร์เล็กเออเออ
<laughs> นาบิวชกอ่ะ เออช่างชน
ช่างชน
อ่ะช่างชนแล้วเป็นไงก็คือไอ้ทุกแบบดีๆก็จะได้เปรียบ
เออเออเออ เออจริงจริงจริงเออ
คือมันต้องควบคู่กันนะถามว่ามันต้องดูยุคสมัย ยุคช่างเราก็ต้องแบบก็ต้อง
เออเออ
อ่าต้องคิดไปแล้วอ่ะแบบเราต้องดี
จริงจริง จริงยุคช่าง ยุคช่างยุคจับยุคเปรียบเนาะ
อ่า
อ่ามันก็แล้วแต่
ยุคเคียงก็ล้ำๆอะไรก็ไม่ต้องซีเรียส
อ่าส
อ่าเอาชอบ
ต้องต้องพยายามเอาสองท่อนบานท้ายอ่ะอ่า
อ่าใช่ แต่ยุคช่างนี่คือแบบอื้อหือ
อืมอืมบางทีเปรียบการทางโทรศัพท์
เนี้ยบ
ไม่เกินกินเท่านั้นเท่านี้อ่าอ่าก่อนน้ำหนักก่อนชนอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้ไปแล้ว
อ่า อ่าใช่ ใช่ครับ
นะครับมันไม่ใช่เหมือนเดิมเนาะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วก็โซเชียลมันมีเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินทางบางทีถ้าช่างได้ก็โอเค
ใช่
อ่าช่างได้ก็โอเคเลย เกาะช่างก่อนชนอ่ะเหมือนมวยอ่ะทุกวันนี้
อืมใช่ใช่
<laughs> นะ
มวยยังมวยยังช่างเมื่อวานชกวันนี้นะ
เออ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 จริงจริง
แต่ไกลนี้ ช่างตอนนี้ชกตอนนี้เลยอะ
ช่างตอนนี้ชกตอนนี้เลยไม่กินไม่เกินกันเท่าไหร่กี่มิลกี่มิล
โอ้โห
มันก็ทีนี้มันก็จะทำให้การเปรียบไก่ต่างภาคมันง่ายขึ้น ภาคเหนือก็กล้ามันกล้าดิอ่ะมึงมีไหมล่ะสองโลห้าใช่ไหม
แต่แต่ช่วงช่วงนี้นะทางอีสานสองสาม
อย่าง ก็
กรุงเทพ
ไอเราเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนทำไก่อยู่ทางเหนือเนาะ อย่างผมมาเดินดูเจริญรอย
<laughs>
ไก่ที่ซุ้มแมงปั้มกับไก่ที่นี่ไม่ได้สักตัว
อืม
ผิวพรรณรูปร่าง ไซส์ก็ไม่ได้สักตัว
อืม
นะเราเห็นไก่เล็กเราจับอย่างนี้จนชินพอมาจับอย่างนี้มันไม่เข้าใจละทีนี้เออ
อืม
ทุกวันนี้เล่นสองโลหนึ่ง
อืม
สองสามสองสี่ขาย
มวยรุ่นเล็กผิว
ไม่ใช่สองสามสองสี่สองห้าขาย สองเจ็ดสองแปดก็ช่างไม่มีใครเอาละ
เกินไป
แปลก ตอนเนี้ยสองสี่นี่อยากได้ร้อยเท่าไหร่ครับสองสามสองสี่หนุ่ม
อ่ะเพราะตอนนี้อย่างอย่างจะมี คนที่แบ่งไก่ผมเนาะ อยากได้ประมาณสองสี่
ได้
หนุ่มสองสี่
ใช่
คือเขาก็คิดเผื่อแล้ว
อ่าขีดหนึ่งสองขีด
ไป ไปเต็มพิกัดก็สองหกสองเจ็ดบ้างอะไรเงี้ย
อ่า อ่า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 ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวนี้แต่ก่อนยุคก่อนต้องสตาร์ทสองเจ็ดเนาะสองหกสองเจ็ด
อ่ะขอสองเจ็ด
อ่า
พอเลี้ยงเต็มที่ก็สามสอง
เออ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 
ไปแบบแตกเนื้อหนุ่มแบบขนสองก็สามสองไปแล้ว
เพราะว่าในสิบปีที่เราจริงจังอยู่ในวงการไก่ชนเนี่ย ก็ลองคิดดูว่ามันต้องบวกไปสิบสายแล้วนะ
อ่ะบวกไปเยอะ
อ่าถ้าทำปีละสายอ่ะ แล้วลองนึกดูว่า ไอ้ไก่กระดูกเนี่ยบวกกันอยู่กี่สาย ในในชั้นนั่นน่ะถ้าถ้าไล่จริงๆนะ นอกจาก คุณไม่ทำ ทำสายสั้นไม่ขยายสายยาว
อืม
อ่าแต่มันเป็นความลับของฟาร์มมันก็แล้วแต่ใครจะขยายไม่ขยายแต่ถ้ามาแตกกันจริงๆแม่งสองบรรทัดสามบรรทัดเดี๋ยวนี้ไก่อ่ะ
ใช่มันก็ต้องเหมือนแม่เบอร์หนึ่งเนี่ยมันย่อยไปอะไรบ้างเนี่ย
ใช่
อาจจะย่อยไปอีกสี่บรรทัดก็ได้
เอออย่างผมก็จบต้นสั้นเลยเหมือนกัน
แต่พอ พอตัดจบเป็นแม่เบอร์หนึ่ง <laughs> ตัดจบง่ายดี
<laughs> คือมึงต้องตามกูจริงๆหรือไม่ก็ต้องแบบ เออ รู้จริงๆถึงจะเอาใช่ป่ะเออเออ
ใช่ เพราะโอ้โหเพราะเราทำฟาร์มมาเนี่ย ป้ายเนี่ยคุณจะเขียนมาสามสี่บรรทัดห้าบรรทัด น้อยตัวนะผมก็เขียนไอ้ยาวๆก็มี
หลังๆผมเล่นรหัสแล้ว
หลังๆเริ่มตัดจบ <laughs> เริ่มตัดขอตัดจบบ้าง
แล้วแล้วยิ่งเอาไปบวกกับพ่อดังๆที่มาจากฟาร์มอื่นอีกเนาะที่มันก็หลายบรรทัดอีกไอ้ทางนี้ก็หลายบรรทัดอีกเอาไป
อ่า
ไปใส่กันนี่มันจะได้หน้ากระดาษอยู่แล้วนะทุกวันนี้
แต่มันก็สืบค้นได้
ใช่มันสืบค้นได้
อ่าแต่เราก็มีให้สืบค้นได้ว่ามันคืออะไร
ใช่ แล้วถ้าคนเล่นไก่มานานๆจะรู้นะมันมีไม่กี่เหล่าหรอกที่เขาเล่นกันเนี่ย
ใช่
อืมลองสังเกตดูครับแล้วจะจะไม่เหนื่อย
อืม
เนาะ ถ้าไม่สังเกตนี่ไม่เรียนรู้นี่เหนื่อยนะผมบอกก่อน นะครับ อ่ะก็ สมมาสมควร กับอันนี้ย่อยๆก่อนอันนี้ อี พี ย่อยเดี๋ยวมันจะยาวไป
เรียก เรียกน้ำย่อย
เออเรื่องมันย่อยก่อนนะครับเดี๋ยวรอ จังหวะดีๆอีกเดี๋ยวก็มีเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันที่สกล นะครับไปที่สกลไปดูรับมอบแล้วก็เดี๋ยว
ใช่
จะเปิดยังไงไม่เปิดยังไงก็เดี๋ยวว่ากันนะครับวันนี้ก็เดี๋ยว ขอบคุณเสี่ยกฎมากนะครับเดี๋ยวรอเสี่ยโยกับพี่แดง
ครับ ใช่
นะครับ อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับ